Abusadamente.
Bom, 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 bom.
อุ้ยไม่ถึงเท้าเลย ทุกคน กลับมาแล้ว วันนี้ก็อยู่กับ KN All Style นั่นเองนะคะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นปีๆเลยเนาะที่ขนุนไม่ได้ลงวิดีโอแล้วก็ไม่ได้ลงทำอะไรเลยว่างั้นเถอะการกลับมาในครั้งนี้จะบอกเลยว่าน่าจะสุดคุ้มสำหรับทุกคนนะหลังจากนี้เราจะทำคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อคนดูเนาะเพราะว่าในวิดีโอของเราในช่องของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ มีใครขึ้นมาดูเยอะแยะอะนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ น้องๆวัยรุ่นหรือว่าแบบเป็นเพื่อนๆวัยเดียวกันหรือเป็นรุ่นพี่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองนะคะวันนี้นะคะจะเป็นการทำ production ของเราเองครั้งแรกเนี่ยมันคือวัน final แล้วนะจริงๆคือแบบเราเตรียมการก่อนหน้านี้เรียกว่าหลายเดือนเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดที่แบบว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะอยากจะบอกว่างานนี้มันอาจจะเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งเนาะสำหรับเด็กๆหรือน้องๆหรือว่าอาจจะเป็นแนวทางให้รุ่นน้องๆเรียนคณะศิลปกรรมจบไปจะทำงานอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะให้ทุกคนได้เห็นเนาะตอนนี้ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเด็กศิลปกรรมส่วนใหญ่ที่เรียนมาแล้วต้องเจอปัญหาเจอคำถามร้อยแปดพันแปดแล้วก็ต้องมีคำถามนี้ก็คือเรียนจบแล้วอ่ะไปทำอะไรเต้นกินรำกินชีวิตนู่นนี่คำนี้มันหมดไปนานแล้วทุกคนเนาะเอาง่ายเราไม่ต้องพูดอะไรมากเราแค่ทำให้เขาเห็นว่าเราเรียนจบทางด้านสายนี้มามีงานเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงต้องรอดต้องรอดต้องรอดงำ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 ทำเลยก็คือไม่ได้อะไร <laughs> ไปดูค่ะตามไปดู โอเคทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะแพนกล้องให้ดูรถให้ดูรถ จะงงใช่ไหมว่า production คืออะไร production ก็คือเราอ่ะจะเป็นผู้กำกับเองในการที่เราจะต้องหางานทุกอย่างนะเช่นอย่างช่างแต่งหน้ากระทั่งชุดเราอาจจะต้องออกแบบชุดเลยก็ได้หาคนขับรถออกกองต่างจังหวัดเพราะว่าวันนี้เราไปออกกองกันที่ต่างจังหวัดอะไรก็คือแทบจะทำเองทุกอย่างเลยนะคะทุกคน
ทุกอย่างให้เธอ
ยังไงก็รอติดตามกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปโทรปลุกนักแสดงก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะทุกคนถึงกองถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอาหารกันก่อนดีนะ มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่นะคะดูแลเรื่องอาหาร มีทุกอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
คุณช่างแต่งหน้าอะไรของเรานะคะ
ตัว ดี วี เอส ซี โอ
ถ่ายไว้เบื้องหลังเบื้องหลังก็ตอนนี้นะคะเราก็มาดูที่ถ่าย เป็นซีนแบบว่าตอนจบ หาทำบ้าใส่กันนายอะ ติดตามต่อไปค่ะทุกคน
แม่พระแม่พระ
ใช่จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะนักแสดงพูดไม่ได้ พี่หมูสวยไหม
สวยสวย
เดี๋ยวมา จ่ายก่อนด้วยนี่นี่
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ
จัดไปให้พี่หมูพี่หมูทำให้ใจเสร็จแล้วมาช่วยน้องด้วย เอา ให้ สี่สามสองหนึ่ง
รอบนี้ก็เล่นคุยเหมือนเดิมแต่ก็เริ่มเหลือมาแบบไม่ไม่ได้อยู่
รักทะเลกันสุดนะคะ ดีมาก คนรู้ไหมว่าตอนนี้แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์สุดท้าย ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะทุกคน เราก็จะไปโลสุดท้ายแล้วก็จะจบแล้ว ก็ นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบเนาะคลิปนี้ก็รอดูติดตามกันต่อไปนะ บ๊ายบายนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เออ เอ้ย เป็นไงบ้างอุ้ยแสงดีนะ เออ อะไรเนี่ยคนเนี้ย เออสนุกสนุก อุ้ยสวยอะลิซ่ามาเองปะเนี่ย เสร็จแล้ว ให้ดูนักแสดง เป็นยังไงบ้างคะ รีวิวรีวิวรีวิวงานวันนี้หน่อย
ดีมากเลยค่ะยอดค่ะ
ปิดรายการให้กูหน่อย
ก็สำหรับวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
เย้นี่ทีมงานนะคะ
อย่าลืมกด
ทีมงานทุกค
กดกดไลค์ กด
น
ไลค์
โอเค ทีมงานทุกคน bye bye ก่อนเร็ว bye bye กล้อง โอเค โอเค
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
กด
โอเค
กดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
โอเค ค่ะ